ด่วน พระเณรชาวบ้านวิ่งหนีตายอลหม่าน หลังทหารฝั่งโน้นคิดแผนสูง จุดไฟเผาป่า หวังป่วนไทย แต่เจอดี ลมพัดตีกลับเผาบ้านตัวเองยับ จากกำแพงควันที่กะเอามาอำพราง กลับกลายเป็นกำแพงเพลิงที่เผาผลาญวัดพนมกุเลนจนสิ้นซาก เรื่องนี้บอกเลยว่าทำเขาแต่เข้าตัว จะชุลมุนขนาดไหน อัปเดตล่าสุดอยู่ที่นี่แล้วครับ ไฟป่าลุกลามทะลุชายแดนแบบบูมเมอแรงสุดขีด พระสงฆ์สามเณรชาวบ้านแถววัดพนมกุเลน ต้องวิ่งหนีตายอลหม่าน ช่วยกันสู้เพลิงนรกโหมกระหน่ำกลางอุทยานแห่งชาติพนมกุเลน แต่เดี๋ยวก่อน ไฟกองยักษ์นี่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติ แต่มันจุดจากทหารกัมพูชาที่หวังก่อกวนไทยแท้ๆ แต่ลมฟ้าอากาศเล่นตลก พัดตีกลับเผาฝั่งตัวเองยับ ลุ้นอัปเดตล่าสุดกันต่อเลยครับ เย็นๆแบบนี้เลิกงานกันหรือยังครับ ถ้ายังไม่เลิกหรือกำลังขับรถกลับบ้าน ลองฟังทางนี้ให้ดี วันนี้ผมมีข่าวร้อน ร้อนทั้งความรู้สึก ร้อนทั้งอุณหภูมิ จากชายแดนไทยกัมพูชา ที่บอกเลยว่า ฟังแล้วคุณจะรู้สึกว่าธรรมชาติช่างยุติธรรมเหลือเกิน เรื่องราวนี้มันไม่ได้มีแค่ไฟไหม้ธรรมดา แต่มันคือบทเรียนราคาแพงของคนที่คิดไม่ซื่อ หวังจะเล่นงานคนอื่น แต่สุดท้ายผลของการกระทำนั้น มันวิ่งกลับหาตัวเองยิ่งกว่าติดจรวด ต้องเกริ่นก่อนว่าการปฏิบัติต่อกันตามแนวชายแดน ปกติเราก็จะเห็นการกระทบกระทั่งกันบ้างประปรายใช่ไหมครับ แต่รอบนี้มันคือกลยุทธ์ที่ทางฝั่งโน้น เขาตั้งใจงัดเอามาใช้เพื่อก่อกวนทหารหาญของไทยเราโดยเฉพาะ รายงานจากแหล่งข่าวความมั่นคงระบุชัดเจนว่า นี่ไม่ใช่ไฟป่าที่เกิดจากก้นบุหรี่หรือฟ้าผ่า แต่มันคือความตั้งใจของทหารกัมพูชาที่จุดไฟเผาป่าในเขตของตัวเอง เพื่อหวังผลทางยุทธวิธี เป้าหมายคืออะไร ง่ายๆเลยครับ เขาต้องการกำแพงควันหรือ smoke screen เพื่อบดบังทัศนวิสัยของทหารไทย ไม่ให้เรามองเห็นการเคลื่อนไหวของเขา หรือแค่ต้องการปั่นป่วนให้ทหารเราต้องคอยระวังเหตุไฟลามเข้าไทย จนไม่ได้พักผ่อน แผนดูดีนะครับ ในทางทฤษฎี แต่ในทางปฏิบัติ วันนี้ธรรมชาติเลือกข้างครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ เวลาประมาณเที่ยงวัน ยี่สิบเจ็ด นาที ของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ พิกัดบริเวณวัดพนมกุเลน ซึ่งตั้งอยู่ติดขอบอุทยานแห่งชาติพนมกุเลน ในอำเภอจอมกระสาน จังหวัดพระวิหาร ซึ่งจุดนี้บอกเลยว่าอยู่ประชิดติดขอบชายแดนไทย ชนิดที่ว่ามองเห็นกันได้เลย ทหารฝั่งโน้นเริ่มปฏิบัติการจุดไฟตามแผนที่วางไว้ กะว่าควันขโมงพัดเข้าไทยแน่ๆ กะว่าทหารไทยต้องสำลักควัน ต้องวุ่นวายกับดับไฟแน่ๆ
แต่สิ่งที่พวกเขาคำนวณพลาดไปอย่างมหันต์คือทิศทางลมครับ ช่วงนี้มันหน้าแล้ง ลมกระโชกแรง และทิศทางลมในวันนี้มันไม่ได้เป็นใจให้คนคิดร้าย ทันทีที่ไฟเริ่มติด ลมเจ้ากรรมดันพัดหวนกลับ ตีกลับเข้าไปหาฝั่งคนจุดแบบเต็มสูบ จากไฟกองเล็กๆ ที่หวังแค่ก่อกวน เจอเชื้อเพลิงแห้งๆในป่า บวกกับลมที่พัดเข้าหาฝั่งตัวเอง มันกลายเป็นทะเลเพลิงที่บ้าคลั่งทันที ภาพที่ปรากฏตามรายงานล่าสุด คือความโกลาหลขั้นสุด แทนที่ทหารไทยจะต้องวิ่งวุ่น กลายเป็นพระสงฆ์สามเณรและชาวบ้านกัมพูชาในพื้นที่วัดพนมกุเลนนั่นแหละครับ ที่ต้องวิ่งหนีตายกันจ้าละวัน เปลวเพลิงมันไม่ได้เลือกหน้านะครับ ว่าใครเป็นคนจุด หรือใครเป็นคนสั่ง มันเผาทุกอย่างที่ขวางหน้า ลุกลามเข้าประชิดเขตวัดอย่างรวดเร็ว พระเณรที่กำลังปฏิบัติธรรมหรือทำกิจวัตรอยู่ ต้องทิ้งทุกอย่าง ขวาถังน้ำ ขวากิ่งไม้ วิ่งออกมาช่วยกันดับไฟแข่งกับเวลา เสียงตะโกนโหกเวกโวยวายดังลั่นวัด ควันไฟดำทะมึนพวยพุ่งขึ้นฟ้า มองเห็นได้ไกลข้ามนะถึงฝั่งไทย นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว ของแท้ไม่ต้องรอชาติหน้า ทหารฝั่งโน้นที่จุดไฟคงยืนงงเป็นไก่ตาแตก จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ประสบภัยซะเอง และที่น่าสลดใจคือ คนรับกรรม ดันเป็นพระเป็นเณร เป็นชาวบ้านตาดำๆที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวกับแผนการทหารเลย วัดวาอารามที่เป็นศูนย์รวมจิตใจกำลังถูกไฟแห่งความมักง่ายเผาผลาญ ซึ่งตรงนี้ผมต้องขอย้ำนะครับว่า แม้เราจะรู้สึกว่านี่คือผลของการกระทำที่ฝั่งโน้นทำตัวเอง แต่ในฐานะเพื่อนมนุษย์ เราก็อดเป็นห่วงพระเณรและชาวบ้านที่ต้องมารับเคราะห์ไม่ได้ หวังว่าพวกเขาจะปลอดภัย Disclaimer เนื้อหานี้เป็นการรายงานสรุปสถานการณ์จากแหล่งข่าวชายแดน เพื่อให้ความรู้และอัปเดตเหตุการณ์ปัจจุบัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาบางส่วนมีความอ่อนไหว ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลาน มาวิเคราะห์กันหน่อยครับว่าทำไมเขาถึงต้องใช้วิธีจุดไฟเผาป่าแบบนี้ ในทางยุทธวิธีทหาร การใช้ไฟและควันเป็นเรื่องปกติในการพรางตัวหรือ disruption ขัดขวางข้าศึก ยิ่งในช่วงหน้าแล้ง ใบไม้แห้งเยอะๆ การจุดไฟคือวิธีที่ลงทุนต่ำแต่ได้ผลสูงในการสร้างความรำคาญ เมื่อสัปดาห์ก่อนก็มีรายงานลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้ว คือพยายามจะจุดให้ควันลอยมาฝั่งไทย ให้ทหารไทยแสบตาแสบจมูก หรือเสียสมาธิในการลาดตระเวน มันเป็นสงครามประสาทหรือ psychological warfare รูปแบบหนึ่งครับ แต่ครั้งนี้ธรรมชาติคงทนไม่ไหว หรืออาจจะเป็นเพราะบุญบารมีของแผ่นดินไทยคุ้มครอง ลมเลยสั่งสอนให้รู้สำนึกซะบ้าง
อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดณช่วงเย็นวันนี้ ไฟยังคงลุกลามหนักครับ ยังไม่มีทีท่าว่าจะดับลงได้ง่ายๆ เพราะอะไร เพราะพื้นที่ตรงนั้นคืออุทยานแห่งชาติพนมกุเลน ป่ารกทึบ เชื้อเพลิงเพียบ แถมอุปกรณ์ดับไฟของทางฝั่งกัมพูชาในจุดนั้น ก็ไม่ได้มีความพร้อมขนาดจะรับมือกับไฟป่าวงกว้างขนาดนี้ ภาพที่เห็นคือชาวบ้านต้องใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน ใช้กิ่งไม้ตีไฟ ใช้น้ำถังเล็กๆสาด ซึ่งมันแทบจะเอาไม่อยู่ ตอนนี้ไฟกำลังลามเลียเข้าไปในเขตสิ่งปลูกสร้างของวัด พระเณรเหนื่อยล้าจนแทบหมดแรง ในขณะที่ทหารคนจุดหายเงียบเข้ากลีบเมฆ หรืออาจจะกำลังวิ่งหนีไฟอยู่เหมือนกันก็ไม่ทราบได้
ส่วนทางฝั่งไทยเราล่ะ เป็นยังไงบ้าง พี่น้องไม่ต้องห่วงครับ กองทัพภาคที่สองของไทยเราเข้มแข็งและตื่นตัวตลอดเวลา ท่านแม่ทัพสั่งการเฝ้าระวังเข้มงวดตลอดแนวชายแดน ทหารไทยเรายืนดูอยู่บนชัยภูมิที่เหนือกว่า มองเห็นไฟไหม้ฝั่งโน้นชัดเจน เรามีการทำแนวกันไฟไว้พร้อมสรรพแล้ว และทิศทางลมวันนี้มันพัดออกจากไทยเข้าหากัมพูชา ดังนั้นควันไฟหรือเปลวเพลิง แทบจะไม่ระคายผิวทหารไทยเราเลย ชาวบ้านฝั่งไทยในอำเภอกันทรลักษ์และพื้นที่ใกล้เคียงสบายใจได้ครับ เหตุการณ์นี้ไม่กระทบอธิปไตย และไม่กระทบความปลอดภัยของฝั่งเรา เราแค่นั่งดูผลงานศิลปะแห่งการทำลายล้างที่พวกเขาสร้างขึ้นมาทำร้ายตัวเอง ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือ ความพยายามในการก่อกวนครั้งนี้ มันสะท้อนให้เห็นอะไร มันสะท้อนให้เห็นว่าทางฝั่งกัมพูชา พยายามทุกวิถีทางที่จะสร้างสถานการณ์ อาจจะเพื่อกดดัน หรือเพื่อแสดงอำนาจในพื้นที่ทับซ้อน หรือพื้นที่รอบปราสาทพระวิหาร แต่การใช้วิธีสกปรกแบบการเผาป่า มันส่งผลเสียระยะยาวครับ ทั้งมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ทำลายสุขภาพคนในพื้นที่ตัวเอง ทั้งการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และครั้งนี้ชัดเจนที่สุดคือการทำลายศาสนสถานของตัวเอง มันคุ้มไหมครับ ถามใจดู และนี่คือความจริงที่เจ็บปวดสำหรับพวกเขา ในขณะที่ทหารไทยเน้นการพัฒนาช่วยเหลือประชาชน ทหารฝั่งโน้นกลับเลือกใช้วิธีทำลายล้าง แล้วผลลัพธ์เป็นยังไง ก็อย่างที่เห็นครับ วัดเกือบวอด ป่าเกือบหมด ถ้าจะหาคำนิยามสำหรับเหตุการณ์วันนี้ ผมขอยกคำโบราณที่ว่า ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว หรือจะเรียกว่าบุมแรงกรรมก็คงไม่ผิดนัก มันตีกลับแรง เร็ว และเจ็บปวด จากเหตุการณ์นี้เราได้บทเรียนอะไรบ้าง หนึ่ง ธรรมชาติยิ่งใหญ่เสมอ อย่าคิดเอาชนะหรือใช้ธรรมชาติเป็นอาวุธ ถ้าคุณไม่รู้จักมันดีพอ สอง การกระทำด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ มักจะจบไม่สวย และ สาม ความพร้อมของทหารไทยคือความอุ่นใจของคนในชาติ แม้เขาจะพยายามป่วนแค่ไหน ถ้าเรานิ่ง เราเตรียมพร้อม และเรามีสติ เราก็แค่ยืนดูพวกเขาแพ้ภัยตัวเองครับ
สำหรับพี่น้องคนไทยที่ฟังอยู่ ข่าวนี้อาจจะทำให้หลายคนรู้สึก อืม จะใช้คำว่าอะไรดี รู้สึกว่าความยุติธรรมมันทำงานเร็วใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมส่งกำลังใจให้ทหารกล้าของเราที่ยืนตากแดด ตากลม เฝ้าระวังไฟ เฝ้าระวังภัยอยู่ที่ชายแดนด้วยนะครับ พวกเขาคือแนวหน้าที่ทำให้เรานอนหลับสบายในคืนนี้ ส่วนฝั่งโน้นก็ขอให้ดับไฟได้ไวๆก็แล้วกันครับ สงสารพระสงฆ์องค์เจ้า หวังว่าทหารต้นเรื่องจะสำนึกผิดและออกมาขอขมาพระท่านบ้าง หรืออย่างน้อยก็เลิกใช้วิธีสิ้นคิดแบบนี้สักที
สรุปส่งท้ายสั้นๆ ไฟป่าที่ทหารกัมพูชาจุดก่อกวนไทยวันนี้ ลุกลามตีกลับเผาวัดพนมกุเลนและอุทยานพนมกุเลนฝั่งตัวเอง สถานการณ์ยังวิกฤต พระเณรชาวบ้านสู้หนัก ล่าสุดยังไม่คุมเพลิงได้ และทหารไทยเราปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ คิดว่านี่คือเรื่องบังเอิญ หรือเป็นเวรกรรมที่ติดจรวดมา หรือใครมีข้อมูลลึกๆจากพื้นที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆ รู้คอมเมนต์ลงมาคุยกันข้างล่างเลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน และถ้าชอบการสรุปข่าวที่ขยี้ลึกถึงใจแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้